ถ้าเป็นเพื่อนร่วมคอนโดเจอแบบนี้นะคะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งที่ชลบุรีค่ะ
โอ้โฮ ครับ
เจ้าของพิทบูจูงพิทบูเข้ามาในคอนโดแล้วคือผู้หญิงคนนี้ก็เนี่ยค่ะกำลังจะเดินสวนออกไป มันกระโจนเข้ามานะคะใส่ผู้หญิงคนนี้งับเข้าที่ต้นขาคุณณัฐพงศ์
ฮะ
แต่โชคดีเจ้าของเขาถือสายจูงเอาไว้ค่ะกระชากเอาไว้ได้ทันก็โดนไปเล็กน้อยไม่จมเขี้ยวแต่เลือดไหลซิบๆเหมือนกัน
โอ้โฮ
นะคะคือถ้าเลือดไหลแบบนี้ก็ต้องไปฉีดแล้วล่ะเพราะว่ามันโดนน้ำลายแล้ว
ใช่ ครับ
นะคะวันรุ่งขึ้นเขาบอกก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีแล้วนะเพราะมันเกิดเหตุไปกัดคนอื่นแล้วอ่ะปรากฏว่าก็ยังเจอพิทบูตัวนี้ค่ะขึ้นลงคอนโดเหมือนปกติ
ฮะ
นะคะผู้หญิงที่ถูกพิทบูตัวนี้กัดก็เลยต้องคอยเดินหลบซะเองซึ่งเขาก็บอกว่าอย่างนี้มันไม่ถูกแล้วล่ะนะคะเธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์และเธอบอกว่าเตรียมเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีด้วยนะคะแล้วก็จะร้องเรียนนิติบุคคลของคอนโดที่ดูแลสถานที่ถึงแม้ว่าคอนโดนี้เขาบอกว่าอนุญาตให้เลี้ยงสุนัขได้แต่เขามีข้อจำกัดอยู่คือต้องเป็นสุนัขตัวเล็กน้ำหนักไม่เกิน10กิโลแต่พิทบูเนี่ยน้ำหนักกว่า30กิโลกรัมทำไมถึงปล่อยให้เดินขึ้นลงในคอนโดนะคะก็เขาบอกว่าเป็นข้อบกพร่องในการดูแลสถานที่นะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันบอกว่าเจอในลิฟต์ต้องขออภัยด้วยข้อมูลไม่ใช่
อา ครับ ฮะ
นะคะก็เป็นการเจอกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะเดินสวนกันแล้วก็เกิดเหตุขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
อืม